สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเบญญาภานะคะ จะมาให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวลูกๆก็ไปติดตามกันนะคะ อ่าพร้อมยังคะ พร้อมแล้วเราตามไปดูกันเลยค่ะ
อ่าทีนี้ลูกๆก็หยิบหนังสือเรียนภาษาพาทีนะคะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่ หกสิบสาม มาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่าในวันนี้ก็ให้ลูกๆได้ฝึกอ่านคำและสังเกตพยัญชนะต้นนะคะ เรามาดูกันเลยอ่าแล้วก็ต้องสังเกตไปด้วย ชุดที่หนึ่ง ควาน กว่า กว้าง สังเกตนะคะ คำเหล่านี้จะมีพยัญชนะต้นกี่ตัวคะ อ่า สองตัวก็คือ คำแรกควานมีพยัญชนะต้นคอควบกับวอนะคะ คำที่สองกวา พยัญชนะต้นกอควบกับวอ คำที่สามกว้าง พยัญชนะต้นกอควบกับวอ มาดูชุดต่อไปเลยค่ะ แกว่งขวาน พยัญชนะต้นคำว่าแกว่งตัวกอควบกับวอ คำว่าขวานตัวขอควบกับวอนะคะ ชุดต่อไป ความสุขแตงกวา อ่า ทีนี้มาเป็นคำที่มีสองพยางค์กันบ้างนะคะ ให้สังเกต คำนี้ดูที่พยางค์หน้านะคะ ความพยัญชนะต้นคอควบกับวอ แล้วก็แตงกวาดูพยางค์หลังนะคะ พยัญชนะต้นกอควบกับวอ ชุดต่อไปค่ะ กวักมือข้างขวา กวักมือพยัญชนะต้นกอควบกับวอนะคะ ข้างขวาพยัญชนะต้นพยางค์หลังขอควบกับวอนะคะ อ่ามาดูชุดต่อไปเลย ขวัญใจควายป่า พยัญชนะต้นพยางค์หน้า ตัวขอควบกับวอ คำว่าควายนะคะ พยัญชนะต้นคอควบกับวอ ชุดต่อไปค่ะ กวาดบ้านควานหาให้สังเกตพยัญชนะต้น พยางค์หน้านะคะ กอควบกับวอ ควานก็คอควบกับวอค่ะ อ่าทีนี้เมื่อลูกๆได้ฝึกอ่านคำ ในหน้า หกสิบสาม กันไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สังเกตพยัญชนะต้นนะคะ จะมีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะคำเหล่านี้ เราจัดว่าเป็นคำควบกล้ำชนิดที่หนึ่งเป็นคำควบแท้นะคะที่มีตัวควบเป็นตัววอ วอแหวนทั้งหมดเลยทุกคำอ่ะทีนี้ก็มาเริ่มภาระงานกันเลยค่ะ ในวันนี้นะคะคุณครูก็จะให้ลูกๆได้เลือกคำควบกล้ำที่ฝึกอ่านไปเมื่อกี้ มาแต่งเป็นประโยคเลือกมาแค่ห้าคำนะคะ เขียนทำลงในสมุดนะคะอ่า ก่อนที่จะทำก็ต้องเขียนวันที่กันก่อนวันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขียนวันที่เสร็จก็เขียนหัวข้อเรื่องนะคะ อ่าแต่งประโยคจากคำควบกล้ำมาดูตัวอย่างกันก่อน คุณครูเลือกคำว่ากวาดบ้านมาแล้วก็แต่งให้ว่าตอนเช้าผมช่วยแม่กวาดบ้าน อย่าลืมนะคะแต่งประโยคเสร็จแล้วก็ต้องขีดเส้นใต้เน้นคำ ที่เรานำมาแต่งประโยคด้วยนะคะอ่าแล้วก็ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของลูกๆทุกคนเลยนะคะ เลือกคำมาแค่ห้าคำเท่านั้นนะคะอ่าแล้วก็เขียนแต่งประโยคให้ถูกต้องอ่าเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมขีดเส้นใต้แบบในตัวอย่างนี้นะคะ แล้วก็อ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งอ่าสำหรับวันนี้คุณครูก็คิดว่าลูกๆทุกคนคงจะฝึกอ่านคำได้อย่าง คล่องกันนะคะแล้วก็ ขอให้ตั้งใจทำกิจกรรมในวันนี้นะคะอ่า สำหรับวันนี้เราก็พบกันแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ